สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนสวยพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะทุกคน ตอนนี้สวรรค์อยู่นาเจซีพี่น้องอยู่บ้านคึมสว่าง เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มาหุบเขาซอยเพิ่นนาเจ้าของกำลังแล้วแล้วก็มื้อนี้ก็คือแยกกันกับอีพ่ออีแม่เนาะสวรรค์มานาเจซีแล้วก็ มากับน้าอำมาลา เลาจ้างเขาเจ้าตัดข้าวพี่น้องเพิ่นบ่ได้อันนั้นเนาะเพิ่นบ่ได้เกี่ยวคือนาเราเพราะว่านาเลาหาเลาเฮ็ดนาหว่าน ทุกปีเนาะ และซอนก็เคยมาซอยทุกปีอยู่เดะบ่แม่นสิ หั้นก็มามื้อนี้มื้อวานเนาะก็มา ก็มาตั้งแต่ ปีสองปีหลังก็มานะที่เรามากับบ่าวแป๊บมาหุบหอบเนาะปีแล้วนี่ก็มา ปีนี้ก็ยังมาคือเก่าเพราะว่า เลาก็ซอยเราเราก็ซอยเลาพี่น้องไผแล้วก่อนก็ซอยกันไปซอยกันมาอยู่จั่งซี้แหล้วเนาะพอดีว่าเพิ่นจ้างเขาเจ้าตัดเดะบ่ได้เกี่ยวแบบเรานี่ ก็เลยมามัด มามัดมาหุบซอยเพิ่นเนาะเบิ่งมัดข้าว มัดข้าวหรือมัดเฟือง <laughs> ป๊าดโถอุ้มคนหนึ่ง นี่ มาฮอดมื้อนี้ก็สิสวยสวยแหน่เนาะ เบิ่งแหน่เขาเจ้าตัดตอนคือลงหลายแล้วเนาะ แล้วก็มัดไปนำกู้ไปนำเพิ่นก็กำลัง เริ่มกู้เมื่อวานนี่แหละ เนาะ แต่ว่ามัดข้าวบ่ค่อยเก่ง หึ อืม อ้ายเลาพ้อกบแล้ว คุบเลยคุบเลย <laughs> จนสิจับโตมันแล้วว่าเรากำลังหากบอยู่ทุกคนเบิ่ง
ยังมันสิมาทาง
แม่นมันหย่นอันทางคันนาแล้วบ่จัก เห็นบ่
นี่ตัวบักใหญ่มัน
กบพี่น้องกบ
เห็นแต่เหี่ยวมัน
มาแต่
สวัสดีเด้อพี่น้อ
ไปดี
ง
<laughs> มาซอยละเด้อจ้า มาซาได้แต่มาโอ้ยเรายังลายมืออยู่กว่าสิแล้วนี่
นี่กี้นี่ฮะ
แม่นมันหย่นในคันตัวเพื่องคันนาเนี่ยบ่จักอ้าย
ตีเพลงนั่น หาหากบ่จับ กบนั่นมันบ่กินเขียดนะกิน
เอา
กบกบมันตัวใหญ่แต่เขียดมันตัวน้อย
ย้านเหรอจะย้านเหรอ เออน้อยคนเอากินกบกินเขียดแต่กะไร
อืม เจ๊กสิว่าไงมันก็เลยเป็นความยานมาเลยนะ
นี่เฮาว่ามันน่าสิมาหย่นตามคันนาเนี่ยบ่จัก
โอ้เข้ามามันไปสิ เพราะเมื่อกี้นี่
มือนั่นกาบักใหญ่ในกองม่วงครับบ่เห็น
สงสัยมันเข่าหู้ได้หมอง
มีผู้ในนี่ก็เกี้ยงเกียง
แต่ว่ากบยามนี้มันเด้พี่น้องเนาะ
หา
จัดเลย
พี่น้องเอ้ยจ้านี่ราคาแต่ละ
มันอยู่แถวนี้แหละ
<laughs>
ปีนะกะ บริมัดข่าวคือบ้านคือเมืองมูดอกมัดเฟือง
โอ้ยเสียดายเดี๋ยวตัวบักใหญ่
เขาหน้าว่าน
นะคะเป็นอะไรน้อยข่าวมึงกับข่าวกูมันต่างกันบ่
อยู่แถวนี้แหละเนาะ ม่วนบ่แม่เที่ยวหรือม่วน
จะคนพาเห็ดหยัง
บ่ปากจะควม
เอามามัดเพื่องนี่แม่
<laughs>
คืออะไรกัน มื้อนี้เป็นแต่สิถือเลขอยู่ได้เจ้าอย่าเว้าบ่ม่วนใด
อืมอืม
อืมเห็นบอกมื้อนั้นน่ะค่อยด่าแล้วมื้อนี้เฮาบ่ต้องซ้อมเฮ้ยนะได้เฮาก็ถืออยู่แล้ว
ซื้อย่างสิถือไง
โอ้ย เลขพอน้องทำวันอะไรเลขพอน้องทำ
เลขพอต้องทำนะเราบอกว่า
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ด
แม่นเลขหมูเด้อพี่น้องศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ด
เนาะเลขกูค่ะแต่พอต่างได้เลขพอน้องทำ
เลขฉันฝันคือฝันเบาๆมีทางทำฝัน
เราทำอะไร
แตกคักแตกแน่แตกอะไรแตกอลอแตกโพแตกโพแตกโมแตกแตกแตก
เรื่องใหม่นี่ โอ้จะเป็นมึงแตกนะ
สามตัวแตก
ฟ้าแตกลีลอ แตกโอ้ยแตกแตก
ถึงง่วงความยั่ว
และเลขหยังเลย
เลขแตก
แตกฮะ บอกบอกเพื่อมัน
แตกก็แตกนะ
ร่ำรวยผู้เดียว
สาธ
บอกงวดนี้
ุ
บอกไป
นางบอบอกจ้า
บอกไปแล้วมันเคลื่อน
บอกไปคนก็บ่ค่อยซื้อตามเจ้าหลายปานใดดอก
เอานั่นก็ซื้อแล้วพี่น้องบัดมันออกจังว่าจะเลยค่ะวันนั้นสิรักถึงคนเดียวบอก
มื้อแลงนะให้ไปรุ่นอยู่คนละมุมเด้อ หากหากหากเฮาน่ะบ่ทันได้ซื้อซ้ำ
ฉันจะลงไปมุดใต้น้ำผมลงไปลุกผมไปเรียน
ซื้อแหละ
ยัง
แต่ว่าสวัสดิ์น่ะสิซื้อเลขพ่อน้องทำหั้นแหละ
นะเล็กหมูนะ
แม่น
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดจ้ะพี่น้อง
เราจะซื้อน้ำเบาสอนนั่นแหละค่ะ
เออเธอถึงน้ำบาซอนบอก เส้นเส้นได้หลายงวดบอ
จักแล้วเหยบ่เคย
บาซอนนะเส้นเป็นปีบอ
น่ะมีแต่คนถามเร็วนี่อำมาลาน่ะว่างวดซ้นงวดได้บ่ว่าซั่น
บอแล้วเฮ้ยเอาปีเป็นปีปีชนปี
<laughs>
ปีก็เป็นนี่เขาเรียกเขาน่ะจนเครื่องปีแล้วเขาเขามาทวงแล้วก็จ่ายเขาไปน้ำแล้วเมื่อเช้าน่ะก็ยังบ่เปิด
ลองแม่ไม่เอาอลี
พี่น้องเอ้ยมัดเขาน่ะสามร้อยมัดแต่ของเจซีสิเบิดสามร้อยเลยพญารัตสองร้อยห้าร้อยมัดพวกนั้นเดี๋ยวสิสั่ง
รุ่นเด้อทุกคน
นะสามสี่ไฮได้ข่าวสี่ห้าร้อยมัดมันโอ้โห
มันมัด
จะบ่มีหมองเมียนแล
ป้อโถ
ว ข่าวก่อนนะเฟืองก่อนนะ
แนมไปแล้วหัวมันสีขยาอยู่
โอ้ยแต่ยังไปต่ำดิ
อย่าบอกอย่างนั้นเลย
ไอ้กระไรเนาะแล้วกูจะยินเยียงเนาะ ให้เราสอบก็ได้บ่
ได้อยู่บ่จักเครื่องสอบให้หนึง
ไปทางใด
แต่ว่ามันก็หมากหลายอยู่นะ
งามเด้อค่ะ
เฮาบ่ได้หิวลงมา เบิ่งแน่พี่น้องแนมเด้อสิให้แนมเบิ่งมุมนี่อันคือหัวซ้อนร้อนนะมีแต่ บัดเขา
แต่ ลงมาบ่เสียนะเคยพาพักเดี๋ยวเอ้ยพูด
อืม
บ่เสียวพาพักนะแม่
บ่สิ เมื่อยก็ขึ้นไม่เสียไปพักไปนั่งอยู่ห่มพุ่นน้ำในก็กำลังสั่งเฮ็ดจังได๋ซะอืม
คันเราบ่ว่าออกสื่อแล้วก็แล้ว
ไม่ได้ชอบแต่เซกัน
ขายหน้าขายตาเบิด
เสียชื่อเสียงเบิดเนาะโอ้ย
เนาะ กัน กันสิให้ขึ้นไว้ก็สิเฮ็ดจังได๋สันนั่นนะหมู่ก็ เฮาก็บ่ฮู้ว่าหมู่สิมามื้อนี้มื้อเดียวหรือว่าจักมื้อ ให้เฮ็ดเต็มที่จังพัก
โอ้ว่าถึงใจอลี
แม่
ก็ยันหมู่หลาบยันหมู่ลา
แต่ว่าเอาแบบว่ามือเดียวลาบ เอามัดไม่เสียวมัดเอ้ย
แต่ว่าอัน
เดียวโอ้ยมันก็เป็นตลาดเด้อแบบนี้นะเว้ย หน้ากูบ่ได้มาก้มงอก้มงองแบบนี้ บ่ก้มแล้วได้นั่งเกี่ยวก็นั่ง แต่บ่แม่นหน้าหมู่นี่จ้างค่ะ ถ้าบ่คิดว่า หมู่นะเชิญจ้า ตั้งขั้นแปดก็บ่มาค่ะ
ตั้งคันแปด ก็
แต่ว่าแนวนั้นมีน้อย
แม่นความลาวอยู่ใดเอื้อยนาเพิ่นน่ะบ่ได้งุบบ่ได้เงาะพ่อบ่ได้ลงไปมัดน้ำเขา
เข้าคงบ่ได้เฮ็ด ก็แปด เอามาละตื่นสามตื่นสี่
เออเอามาลาตื่นเที่ยง ตื่นมายามใดฮอดยามเขากินอีกแล้วอยู่ซั่น ก็เลยบ่ค่อยได้ลำบาก ก็ดีแล้วมาลำบากหน้าหมู่นี่นะ
บ่มีหมู่ใด
อืม
เจ้าแห้งก็บ่ได้ค่อยมีผู้โคบเลย
หมู่กำลังเหลือหน่อยเนาะ
ปวดหลังปวดแอวก็ขึ้นไม่เที่ยวไป
เราควรสิเราซาบซึ้งใจด้วยนี่นะที่เราตื่นมาทันตอนเช้านะเจ้มาช่วยเจ้านะ ปกติตื่นเที่ยง มากับพ่อได้แต่ฮุบให้เรานี่แหละบ่พอสิได้มาดซอยดอกพี่น้องเนาะแต่ว่ามาฮุบให้
รูปแล้วก็ทำมัดแล้วจ้า
นี่ ฮุบฮุบเป็นแบบนี้ไว้
เพราะว่า ทำมัดทำหุบ
และอ๋อคันเฮาฮุบไว้เป็นจุดเป็นจุดแบบนี้นะ
โอ้ ยฝนก็มือได้สิตกสิตกก็บ่ตก
<laughs> เอาอีกแล้ว หังก็ได้หังไปมือก่อนนะเนาะ
นี่ก่อนกับน้ำเลยเด้อ
เฮายังว่าอ้าว กว่าเจ้เราสิลงมือเกี่ยวเขาได้อีหยังจะว่าคือมาถึงมือเทะตกแท้วะ
โอ้ยแต่มือหนึ่ง นอเดียวกันห้าม ง่าย
คันฮุบเป็นจุเป็นจุอะไรแบบนี้นะคนเกี่ยวคนมัดกับมันก็สิไวกว่าเนาะถ้าเฮาทั้งมัดทั้งฮุบนะมันเสียเวลา อันนี้แหละพี่น้องทุ่งนาเจสีนะบ้านคึมสว่าง
พันประมาณ อันนี้คือพันพวงอยู่นั่นเลย
หรือว่ามีหมากพวง
ไม่ใช่พันเม็ดนะคะ
พันเพื่อง
วาง ข้าวผัดกวางบ่อยากได้เลย จะได้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายง่ายๆเขาพันพวง
<laughs> ให้ปลาลีเด้อผูกบ่พอเพือง
เวลาแค่แน่นอน อันนี้ขนาดบ่ได้ตัดอีกข้างนี่นะ
เนาะบ่ได้ตัดจับเหงาก็ยังหลาย
เนี่ยปนี้ชื่อถ้าแตกอีกกลัวเด้อแบบนี้
<laughs>
นี่มือนึงก็เลือกกิน
บ่ฮอดหมื่นก็พอ
ปิดไปสบายได้ขายตัวนี้
อยู่บ่คะ
เขาเขาโตนมึงมึงว่ามันจะสอบ เขาพันกิโลนี่ก็หลายสอบเติบได้
คันเขาอันคันเขานักน่ะบ่ฮอดสามสิบกระสอบ
ก็นั่นละคือเขาโตนมึงก็เลือก
แม่น อันนี้นะเฮ็ดกินหรือว่าแต่ละปีน่ะได้ขายอยู่เจ๊
ไม่เคยค่ะมีแต่ทำกินจ้ะ
ปาดได้ปีละจักสอบ
โอ้ยคันมานก็ร้อยปลาย
<laughs> ปีที่แล้วเด้
ร้อยปลายสองแถวลงหัน
โอ้
ปีที่แล้วก็
เบิ่งเม็ดเข่าเนี่ยเอายังมาสองร้อยป่ายพี่น้อง
เอานะ
ร้อยมัดเฟืองน่ะเชื่ออยู่ค่ะ
หน้าค่อยก็บ่ได้พ่อฮอดอะนะฮอดบ่หาที่ให้ หน้า อันนั้นก็เจ็ดให้ อันนี้ให้หน้าก็สิบแปดให้
อืม
ตั้งหน้าก็สิบให้รวมแล้ว หน้าเช้ากว่าให้
ซ้ำ เนาะ
เฮ็ดไปข้ามมาแล้ว
เบิ่งหมากเขากับอันนี้เราดูซ่อนใส่ให้เบิ่ง แต่ว่ามันหวานกับมันอันนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ถ้ามันงามเขาเจ้าก็จะบอกว่าคือมันก็สิได้กว่าดำเพราะว่ามันหลายห่วงกว่าเฮาดำ เนาะ เขาว่าจังซี่
ที่แม่ได้ไล่เรื่อง
เบิ่งกินน่ะ
สมมุติกูเป็นผัวนางสีกูสิเลิกแต่มื้อนี้นะคะ เลิกกับมันแต่มื้อนี้
น้องเนี่ยรักกัน
<laughs> สมมุติขนาด
ถ้าสิถิ่มกันไปตอนลำบากจังใด
กูแห้งกับพันว่าพีดกันนี่เมื่อคืนนี่มึงอย่ามาเว้า อันพันว่าเอฟซีน่ะมาหาและเอฟซีน่ะมากอดกูว่าสั่นแล้วนางน่ะให้ว่า เอฟซีน่ะกูน่ะก็ชื่อแน่บ่ชื่อแน่จะเอฟซีพ่อได้ใจ
<laughs> ผิดกันอยู่แต่ในพันใครอยู่ตื่นมายังเว้ากัน
หยุมหัวกันอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยสิครบปีแล้วได้มึงว่ามาฉลองครบรอบปะ
จะร้องได้มือแรกมือให้เมื่อได้เม็ดเดียว
แท้น่ะเราก็มาตั้งแต่ปีที่แล้วเราบ่เลิกเขามักเข้าหากันอีหลีเฮ้ยเราก็อุตส่าห์มายามคนเขาเนาะปีที่แล้วนี่ <laughs> ยังคือเสียมตลอดนี่เนาะ
แต่ของเพิ่นน่ะนะเจ้าเห็นกับบ่ให้เห็นคือกันเลยอยู่กับป้าอยู่
<laughs>
บ้านกับว่าเอามาให้เบิ่ง เขาเกี่ยวกับขาสำรับ
เออเฮาบ่ฮู้ว่าซุมเจ้าบ่เคยเห็นนะนี่
บ่เคยเห็นเจะเห็นเลย สวัสดีเห็นเลย
<laughs> แล้วมีเราแจ็คเราเว้ากับไผเนี่ยว่าเรามีหลายคนอยู่ซัว
ตีตีแม่นบ่
บ่มั่นใจนะบ่ตีนะ มันบอกว่า <laughs> เรากำลังยิ้มตอนนี้นะ
ว่ากูว่าบ่มีหัวบ่มีหาง
<laughs> มันเป็นคนอยู่บ่
เพราะว่านาสิตีตี
เว้าสวยๆดอก
ไปคืนแม่เที่ยว
แล้วให้นี่ซะก่อน
จะได้เจ็บแล้วเจ็บแอว
นี่แล้วให้
มันต้องฮุบมาสองอันนะพร้อมกันโลด พี่น้องฮู้บ่ว่าสวรรค์นั่น บอกอีแม่เนาะว่าสิมาคนเขานำเจซีและแยกกัน เราบอกว่าให้ขับรถไถมาโลด มาคนเขาซอยเรา ขับไปนะแม่รถไถเนี่ยว่าซั่น คันมีคนนั่งมานำก็กล้าขับอยู่
เฮ้ยรถไถชุดแก่จะคัน
เออใครอยู่สองคัน
บ่ได้มาเอา เด้ เด้
ฮะ
บ่ได้มาเอา
เอ้าจังไดพักผ่อนสักก่อน มันก็ฟ้าวแท้เดี๋ยวนี้นะ
บ่ว่าถึงเอารถไถนั่น
ฮะ
ไปเมื่อเอารถไถ
ว่าถึงเอารถไถนั่น
บ่ได้ว่า
<laughs> บ่ได้ว่าว่าซั่น
มาแก้
มาแก้เขาเว้ย
ตาม
แต่ว่าสองคันก็ยังดีนะ มันก็สิไวแน่แต่ว่ามันตัดนะให้หนึ่งมันก็เต็มรถเลยแม่นบ่เจ๊ มันก็หลายเที่ยวเลยนี่เนาะ เป็นสิบซาวรถพู้นแหละแกเขา แป๊บๆเต็ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้
มันสิบ่อยากเพียงกัน แต่รู้สึกว่าเออเขาเจ้าก็ตัดงามกว่าแถวทางบ้านเราตัดอยู่ได
เมื่อยมันบ่มีกำลังใจย้อนนั่นนี่แล้วมันมาฮุบเฟืองนี่แหละ ท่านว่าหมากกักซาก ไอ้นี่แล้วมันตั้งตายเลย
ปีที่แล้วกับปีนี้น่ะตัวใดงามเจ๊
ที่จริงนะมันงามเข้าแล้วตอนมันขึ้นนั่น
หมายถึงหมากมันน่ะ
มันสิออกห่วงอะไรมันมันนั่นนางมันจะตายนะเด้ ของไผมันก็ปิด
มันตายคาห่วงเลยเนาะ
อ๋อ ไม่ก็ว่าปีนี้โอ้ยข้าวงามก็ยังว่า
ทางพี่ภาษาแห้งแต่ว่าตายจนเบิด
อืม
ขึ้นนะงามงามเลย
อืมต้นขึ้นน่ะงามงาม
มันงามแต่ใบมันซื่อๆแต่ว่าหมากมันบ่งามเนาะทุกคน
คล้ายๆแบบว่าสีด สีดที่นั่นสีดยาใบมันหลายนะผู้แม่นหมากหลาย
อืม มันลงใบเบิด โอเคทุกคน เฮาสิไปหาหุบข้าวก่อนแหละ
ยาปีสัตว์มันไว้จะเบิด
เนาะ คลิปนี้ซอนก็คือสิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะ
หัว
ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝาก
เดี๋ยวก็ว่างแล้วว่าที่เฮ้ยว่างเที่ยว เที่ยวเที่ยวว่าตัดเรื่องก็
กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า
มาแบกขึ้น
ไปแล้วสบายดี
มาแบก
พ้อกันคลิปหน้าเด้
หาอยู่แล้วเขาบ่กล้าใส่ได้
อเนาะ